โตต้า Alphard Vellfire 30 นะครับ จองเบรกไว้กับเรานะครับ และแน่นอนลูกค้าบอกว่าอยากได้ล้อที่ทำให้รถดูหรู ผมอยากให้ทุกคนลองคิดดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากให้รถดูหรูเนี่ยต้องใส่ล้อสีอะไรเนาะ ซึ่งให้ทุกคนลองคิดดูก่อนนะครับ อ่ะซึ่งแน่นอนแหละลูกค้าพอดูแล้วอยากได้สี silver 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 กันมา โอ้โห อันนี้มันแววกว่าเงากว่า และเนี่ยแหละคือความ luxury สูงสุดนั่นก็คือล้อแบรนด์นี้ อันนี้เป็นล้อแบรนด์ bcforged นะครับทุกคน ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเงาวาวแวบนี่ผมให้ทุกคนดูความเงาของมัน เหมือนโครเมียมเลยนะ เหมือนโครเมียมรถยนต์เขาเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสีพิเศษกับการพี่น้องถามมิสเขาบอกเอาเลยพี่โหนกและได้ล้อสเปคตรง Alphard ด้วย ที่สำคัญอยากได้ยางนุ่มเงียบ เพื่อให้ภรรยานั่งรถแล้วมีความนุ่ม จัดไปครับ ยางโยโกที่นุ่มที่สุดโยโกแอดแวน V53 ซึ่งต้องบอกเลยล้อกับยางชุดนี้จะทำให้รถคุณเปลี่ยนไปในเรื่องของความนุ่มนะครับ พอเราได้ยางกับล้อที่เราถูกใจแล้วเนี่ยก็ไปดูสิ่งที่ลูกค้าเขา F ไว้นั่นคือเรื่องเบรกเนาะตอนแรกพี่เขา F ไปเป็น Cayenne แต่เขาเห็น CTV มันสวยกว่าไป CTV ดีกว่าก็เลยจัดให้ของเรามีพร้อมติดตั้งไงลูกค้าก็เลยตัดสินใจได้ง่ายนะครับที่สำคัญอยากได้โช้คที่นุ่มในราคาไม่แพงจนเกินไปแหม่Profender ตอบโจทย์แน่นอนนะครับในสไตล์ที่ผมจะแนะนำลูกค้าในวันนี้คืออยากจะบอกว่าลูกค้าจริงๆเนี่ยจองไปแค่ตัวเบรกนะครับและที่สำคัญพอถึงหน้างานอยากปรับเปลี่ยน condition นิดๆหน่อยๆนะครับเราก็ยินดีเนาะพอเรามีโอกาสได้คุยกับเขาแล้ว แน่นอนที่สุดหาสีที่ชอบในสไตล์ที่ใช่นะครับเพราะตอนแรกก็เทียบกันอยู่หลายลายแต่ที่ผมบอกแหละ ถ้าคุณอยากได้ taste ในการแต่งรถดีๆนะครับการลงทุนเรื่องล้อเรื่องเบรกเนี่ยเป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญสูงสุดได้เลยนะครับฉะนั้นการแต่งรถที่แท้จริงนะครับเรามาวางแผนในการทำรถร่วมกันนะครับว่าคุณมีปัญหาจุดไหนต้องการแก้ปัญหาจุดไหนเกี่ยวกับรถนะครับและรถยนต์จะเป็นความสุขที่แท้จริงของคุณนั่นเองนะครับสวัสดีครับ